สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า สวัสดีค่ะ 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 ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะ เป็นไลฟ์แรกของทางสวนบ้านนะบอนสีนะคะ ทาง YouTube เนาะ สวัสดีค่ะนะคะ ลูกค้ารบกวนพิมพ์คอมเมนต์ให้แอมหน่อยไหมแอมไม่เคยไลฟ์สดทาง YouTube อะค่ะ ลูกค้าภาพชัดเสียงชัดไหมคะพี่ๆจ๋าใครรับชมอยู่พิมพ์บอกหน่อยนะ ชัดเสียงชัดไหมคะ เป็นไลฟ์แรกของทางสวนนะ ลองเปิดไลฟ์ดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ ค่าส่งเหมาเหมา60 บาทนะคะ ไลฟ์สดค่ะลูกค้า ถ้าทางไลฟ์สดจะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ ลูกค้าจ๋า การไลฟ์สดจะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ แม่ค้าขายจริงส่งจริงค่ะลูกค้า ไหนใครอยากชมต้นไหนบ้างพิมพ์ชื่อบอกแม่ค้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้ารบกวนคอมเมนต์นะคะ พิมพ์ทักทายก็ได้ หรือจะส่งสติกเกอร์ก็ได้ค่ะ ได้ไหมลูกค้าจ๋าพิมพ์คอมเมนต์ให้แอมหน่อยได้ไหมแอมไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยค่ะ แม่ค้าไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลย <laughs> สวัสดีทั้ง6ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ อย่างเช่นนะคะ ต้นที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีเงินล้าน เป็นไม้ฟอร์มกระถาง5นิ้วครึ่ง น้องเป็นไม้ป้ายพื้นแดงป้ายชมพูค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้ารบกวนคอมเมนต์ให้แอมหน่อยได้ไหมแอมเพิ่งเคยไลฟ์สดทาง YouTube <laughs> รบกวนคนละ1คอมเมนต์ได้ไหมคะ ทักทายก็ได้ สวัสดีก็ได้ ส่งสติกเกอร์ก็ได้ค่ะ สวัสดีช่างหนึ่งค่ะ สวัสดีคุณโกโจนะคะ อ่ะมาแล้ว ลูกค้า ไหนใครเคยรับชม คลิปวิดีโอแอมทางช่อง YouTube บ้างลูกค้า วันนี้ลองเปิดไลฟ์ดูค่ะ วันนี้ลองเปิดไลฟ์ดูนะ สวัสดีค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีเงินล้านลูกค้า ฟอร์มสวยนะ เดี๋ยวแอมหยิบให้ดูค่ะ เนี่ยฟอร์มไซส์กระถาง5นิ้วครึ่ง รากเดินดีนะ เป็นไม้พื้นแดงสด นะคะ ไม่เคยครับเพิ่งเลื่อนพาเจอ โอ้ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า ปกติแอมทำแต่คลิป ก็เลยลองมาไลฟ์สดดูลูกค้าเผื่อมีแบบว่า ถ้าลองเปิดไลฟ์สดเผื่อมีแบบว่าลุงป้าน้าอาที่เคยเป็นฐานลูกค้าเดิมเนาะอยากจะชมต้นไม้นะคะ ที่แอมเลี้ยงไว้ในตู้หรือชมบรรยากาศรอบๆสวน นะคะ ลูกค้าก็เอาจริงๆแอมก็ลองเปิดไลฟ์ขายแหละลูกค้า <laughs> ต้นนี้ เศรษฐีเงินล้านฟอร์มนี้แอมขอ120 บาท ถ้าใคร F ในไลฟ์เนี้ยจะได้ต้นจริงตามที่แอมยกมาหน้าจอเลยนะ จะได้ต้นจริงตามที่แอมยกมาหน้าไลฟ์เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ ผมอายุ10เอง อ๋อ โอเค10ขวบ เหรอคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่างน้อยก็คือมาคอมเมนต์ให้เรารู้ว่าอ๋อคอมเมนต์ขึ้นนะ อะไรขึ้นนะ ขอบคุณมากๆจ้า เศรษฐีเงินล้านนะคะ ลูกค้านะ ใครชอบใส่ราคาได้เลยนะ ขอในราคาที่120ค่าส่งจะเป็นเหมาเหมา60 บาท สงสัยอะไรสอบถามได้นะคะ เศรษฐีเงินล้านค่ะลูกค้า แดงป้ายชมพูค่ะต้นนี้เลี้ยงง่าย ต้นนี้เลี้ยงง่ายลูกค้าบางต้นน่ะโตเร็ว เขาก็จะอันนี้ฟอร์มใหญ่แล้ว ถ้าฟอร์มนี้แอมจะแบ่งอยู่ที่150 บาท นะคะ ถ้าฟอร์มนี้จะแบ่งอยู่ที่150 บาทนะคะ เศรษฐีเงินล้าน ใครยังไม่ได้เก็บบ้าง อยากดูต้นไหนฟอร์มไหนบอกได้ แอมจะมี2ราคานะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ลูกค้านะ ฝากกดติดตามได้นะคะ บางทีเราอาจจะมาเจอกันช่วงเย็นทุกวันก็ได้ นะคะ เดี๋ยวพาไปดูดารานพรัตน์ค่ะ เดี๋ยวพามาชมดารานพรัตน์ค่ะ อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะ ป้ายสวยมากลูกค้า เดี๋ยวแอมหยิบมาให้ดู ฟอร์มที่จะแบ่งปัน อันนี้ดีกว่า อันนี้ป้ายสวย แต่ใบเขาจะแหว่งไปนิดนึงนะ <laughs> สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าดารานพรัตน์ลูกค้า ดารานพรัตน์ค่ะ ฟอร์มนี้แอมให้ที่ 120 บาท การจัดส่งของแม่ค้าคือจัดส่งทางกระถางนะคะ ลูกค้า ดารานพรัตน์ค่ะ ไซส์กระถาง 5 นิ้วครึ่งนะ เลี้ยงต่อได้เลย ที่สวนนิยมส่งทางกระถางค่ะลูกค้า ดารานพรัตน์ค่ะ เป็นแดงป้ายชมพู ไซส์กระถาง 5 นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนมากที่สวนทำแต่บอนสีค่ะนะคะ ส่วนมากที่สวนทำบอนสีอย่างเดียวเลย ไม่มีไม้ต้นอื่นเลย ไม่มีไม้ชนิดอื่นเลยค่ะ ดารานพรัตน์ค่ะ ลูกค้าขอในราคาที่ 120 บาท เป็นไม้โทนสีแดงป้ายชมพูนะ ใครชอบใส่ราคาได้เลยนะคะ ลูกค้าพิมพ์ราคามาได้เลยค่ะ แล้วก็ช่องทางติดต่อนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 083-054-1875 ช่องทางติดต่อจะอยู่ช่องหลักนะคะของ YouTube นะคะ เข้ากดไปแบบดูช่องทางติดต่อได้เลยนะ นี่ดารานพรัตน์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแดงสดและป้ายชมพู ตัวนั้นจะป้ายเยอะมาก จะเป็นป้ายลึก ถ้าออกลักษณะแบบนี้จะออกแผลงแล้วลูกค้านะคะ ตัวนี้จะออกแผลงแล้ว จะป้ายลึกมาก อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ จะออกหน้าดำๆแล้วล่ะลูกค้า จะไปทางดาราประกายแสงละนะคะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะคะ ลองไลฟ์ดูนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นอัปสรสวรรค์ค่ะ อัปสรสวรรค์ไซส์กระถาง 5 นิ้วครึ่งเหมือนกันลูกค้า ตัวนี้สวย อัปสรสวรรค์ไซส์ 5 นิ้วครึ่งฟอร์มนี้แอมให้ที่ 100 บาทนะคะ อัปสรสวรรค์ค่ะ พื้นสีขาวป้ายแดง อันนี้ฟอร์มสวยมาก ฟอร์มนี้ให้ที่ 100 บาทค่ะ เป็นไม้โทนแดง สีขาวพื้นขาวป้ายแดงสวยๆค่ะ ฟอร์มนี้สวยมาก ลูกค้าขอที่ 100 บาทนะแม่ค้าจะส่งทางกระถางนะคะ พื้นสีขาวป้ายแดงค่ะ แบ่งปันที่ 100 นะคะ ลูกค้านะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบเก็บได้เลยนะ ขอในราคาที่ 100 บาทค่ะ อัปสรสวรรค์ค่ะ เป็นขาวป้ายแดง สวยมากลูกค้า เอาไปทำงานกอก็ได้นะคะ เอาไปทำแบบสัก2ต้นก็ได้ หรือใครใจเย็นๆเลี้ยงแบบนี้ไปสัก 7-8 เดือนเดี๋ยวก็แทงหน่อมาแล้วนะคะ ไปต่อนะ มาดูไม้ฟอร์มกระถาง4นิ้วกันดีกว่าลูกค้า ต้นนี้ค่ะลูกค้ามีชื่อว่าเทพอักษราค่ะเทพอักษรานะฟอร์มนี้แอมให้ที่45ค่ะลูกค้าเทพอักษราไซส์กระถาง4นิ้วนะพื้นสีเขียวค่ะเราก็จะเป็นด่างขาวนะ เทพอักษราค่ะฟอร์มนี้ขอในราคาที่45ใครชอบต้นไหนพิมพ์ราคาตามที่แม่ค้าแจ้งได้เลย นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกันหน่อยนะพิมพ์คอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์นะคะ <laughs> ทักทายกันได้พูดคุยกันได้ค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ มาทำความรู้จักกันไว้ก่อนได้ เทพอักษราไซส์กระถาง4นิ้วค่ะลูกค้าฟอร์มนี้แม่ค้าแบ่งปันที่45จะส่งทั้งกระถางนะคะลูกค้านะจะส่งให้ทั้งกระถางเลย นะคะพี่ๆท่านใดชื่นชอบใส่ราคาได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้มีชื่อว่าอ่างศิลาเป็นไม้ใบไทยค่ะเม็ดแดงใหญ่เลย ต้นนี้ค่ะลูกค้าเทพเอ้ยไม่ใช่สิอ่างศิลาขอในราคาที่45อ่างศิลาค่ะเป็นไม้ใบไทยเม็ดแดงนะคะตัวนี้ฟอร์มนี้ขอ45ค่ะ ฟอร์มนี้ขอในราคาที่45นะคะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบเก็บได้เลยค่ะอ่างศิลาไซส์กระถาง4นิ้วค่ะ อ่างศิลาไซส์กระถาง4นิ้วต้นนี้ขอในราคาที่40ค่ะ ไปต่อนะคะ นี่อันนี้ก็สวยปิ่นรัดลูกค้าปิ่นรัดสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เป็นไม้พื้นสีขาวเม็ดแดงกระดูกสวยเลยปิ่นรัดต้นนี้ขอ50บาทนะคะปิ่นรัดค่ะฟอร์มนี้ขอในราคาที่50ค่ะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบเก็บได้เลยนะคะปิ่นรัดค่ะขอในราคาที่50บาท เป็นไม้โทนชมพูเม็ดแดงค่ะเป็นไม้โทนชมพูเม็ดแดงนะ ขอในราคาที่50ค่ะมีใครชอบไหมถ้าชอบใส่ราคาตามที่แม่ค้าแจ้งได้เลยนะ แล้วก็รายการต่อมาต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดเป็นไม้ใบไทยค่ะด่างขาวเม็ดแดงสวยๆ เมืองเกาะเกร็ดขอที่45ค่ะลูกค้า เมือง เกาะเกร็ดค่ะขอที่45พี่ๆท่านใดชื่นชอบเก็บได้เลยค่ะเมืองเกาะเกร็ด ขอที่45ไซส์กระถาง4นิ้วค่ะสวัสดีค่ะนะคะใครเข้ามาแล้วแอมรบกวนพิมพ์คอมเมนต์ให้หน่อยนะ คะเป็นไลฟ์แรกค่ะลูกค้าเป็นไลฟ์แรกทักทายรู้ทำความรู้จักกันไว้ก่อนได้ <laughs> นารีบุรพาค่ะเป็นไม้พื้นสีเขียวป้ายชมพูนะคะ นารีบุรพาฟอร์มนี้ขอ45นะคะนารีบุรพาค่ะพื้นสีเขียวป้ายชมพูค่ะฟอร์มนี้ขอในราคาที่45ใครชอบใส่ราคาได้เลยนะ ใครชอบใส่ราคาได้เลยค่ะ นะคะนารีบุรพาค่ะขอในราคาที่45ค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีชื่อว่าซากุระลูกค้าซากุระสวยนะซากุระจะเป็นไม้กัดเม็ดชมพูค่ะ ซากุระจะเป็นไม้กัดเม็ดชมพูฟอร์มนี้แอมขอในราคาที่50 บาท ซากุระค่ะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะยิ่งโตยิ่งสวยนะขอในราคาที่50 บาทไซส์กระถาง4 นิ้วค่ะ นะคะลูกค้าซากุระจะกัดเม็ดชมพูสวยนะคะตัวนี้นะ ขอ50 บาทแม่ค้าจะส่งทางกระถางนะที่สวนจะส่งให้ทั้งกระถางเลยค่ะแล้วก็มาดูกันที่ไม้เม็ดตัวนี้นะ ไม้เม็ดต้นนี้นะคะมีชื่อว่าไตรภพค่ะเป็นไม้ใบไทยเม็ดชมพูค่ะลูกค้าไตรภพค่ะ สำหรับไตรภพฟอร์มนี้ขอ45 บาท ไตรภพค่ะลูกค้าเป็นไม้พื้นสีเขียวเนาะแล้วก็จะมีเม็ดชมพูสวยเลย ขอในราคาที่45นะคะขอในราคาที่45ค่ะ ไตรภพค่ะใครชอบใส่ราคาได้เลยนะ45 บาทค่ะพร้อมจะส่งทางกระถางนะค่าส่งเหมา60 บาทไม่มีบวกเพิ่มไม่จำกัดจำนวนต้นแต่ไลฟ์สดไม่มีเก็บปลายทางนะคะลูกค้า ขอแบบพร้อมโอนนะคะ ไตรภพ45 บาทค่ะพี่ๆท่านใดชื่นชอบใส่ราคาได้เลยนะ มีต้นอะไรบ้างครับมีต้นอะไรเด็ดๆบ้างก็ส่วนมากอะค่ะก็เราเลือกสะสมตามที่เราชอบนะคะเราเลือกสะสมตามที่เราชอบได้เลยค่ะ เพราะว่าบอนสีอาจจะมีความหลากหลายมากเรื่องโทนสีนะคะ ต้นนี้ค่ะลูกค้าเป็นลูกไม้ค่ะด่างดำนะคะตัวนี้นะต้นนี้เป็นออกโทนสีน้ำตาลด่างครีมครีมค่ะลูกค้าลูกไม้ค่ะฟอร์มนี้ขอ50 บาท ลูกไม้ค่ะขอ50เป็นไม้โทนสีน้ำตาลค่ะ ขอ50ค่ะลูกค้าแม่ค้าจะส่งทั้งกระถางนะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบเก็บได้เลยค่ะนะคะขอ50 บาทฝากกดติดตามด้วยนะคะลูกค้าจ๋าฝากกดติดตามช่องหลักนะคะ YouTube บ้านนะบอนสีไว้ด้วยนะ ถ้าเป็นไปได้จะพยายามขึ้นไลฟ์ทุกวันนะคะ ต้นนี้ลูกค้ามีชื่อว่าสองฝั่งโขงค่ะเป็นไม้ใบไทยนะคะโทนสีสวยเม็ดแน่นนะคะสองฝั่งโขงขอในราคาที่45ค่ะลูกค้าสองฝั่งโขงขอในราคาที่45ค่ะ ใครชอบเก็บได้เลยนะใครชอบเก็บได้เลยค่ะสองฝั่งโค้งขอในราคาที่45 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้ต้นนี้ลูกค้ามีชื่อว่ามนมายาเป็นไม้ด่างเข้มด่างสวยนะคะมนมายาขอที่40 บาท มนมายาไซส์กระถาง4 นิ้วค่ะขอที่40ค่ะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบเก็บได้เลยนะมนมายาค่ะเป็นไม้ด่างสวยนะจะออกด่างชมพูนะคะจะออกด่างชมพูด่างเหลืองค่ะขอในราคาที่45ค่ะใครชอบใส่ราคามาได้เลยนะ นี่อันนี้ก็สวยลูกค้าผาซ่อนแก้วผาซ่อนแก้วเป็นไม้ขาวอมชมพูค่ะ ผาซ่อนแก้วค่ะลูกค้าฟอร์มนี้เอ็มขอในราคาที่50 บาท ผาซ่อนแก้วค่ะเป็นไม้ขาวอมชมพูนะ ฟอร์มนี้ขอในราคาที่50ค่ะ ใครชอบเก็บได้เลย นะคะพี่ๆท่านใดชื่นชอบเก็บได้เลยนะคะผาซ่อนแก้วค่ะขอในราคาที่50 บาทนะคะถ้าชอบใส่ราคาตามที่แม่ค้าแจ้งได้เลยนะ ไปต่อนะคะ ไปเรื่อยๆนะต้นนี้ลูกค้าอันนี้ก็ฟอร์มสวย ฟอร์มนี้ค่ะมีชื่อว่าเพชรสามพรานเป็นไม้โทนสีชมพูค่ะเพชรสามพรานนะคะฟอร์มนี้ขอ50 บาท เป็นไม้ใบไทยโทนชมพูเม็ดแดงค่ะยิ่งโตยิ่งสวยตัวนี้ค่ะ เพชรสามพรานไซส์กระถาง4 นิ้วค่ะฟอร์มนี้ขอ50 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสงสัยอะไรพิมพ์สอบถามได้เลย นะคะ อันนี้ก็เพชรสามพรานเผื่อใครชอบจะเอาไปทำงานกอสีสวยนะสีเสมอกันทุกใบเลยลูกค้าสีเสมอกันทุกใบเลยและฟอร์มใหญ่เลยด้วย ตอนนี้เทพดาราค่ะลูกค้าเทพดาราโทนสีชมพูบานเย็นนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ เทพดาราค่ะลูกค้าฟอร์มนี้แม่ค้าขอ50 บาท นะคะเทพดาราค่ะขอ50ค่ะ ใครชอบเก็บได้เลยนะลูกค้าเทพดาราค่ะขอในราคาที่50 บาทนะ เดี๋ยวแอมลองขึ้นไลฟ์กันก่อนนะคะเผื่อจะมีลูกค้าติดตามแอมมาบ้าง ตัวนี้ลูกค้ามีชื่อว่ามหาเศรษฐีขอในราคาที่50ค่ะ มหาเศรษฐีค่ะลูกค้าเป็นไม้ป้ายแดงนะ ขอในราคาที่50ค่ะพี่ๆท่านใดชื่นชอบใส่ราคาได้เลยนะ มหาเศรษฐีค่ะ ต้นนี้จะเป็นชาตินกรแผงป้ายแดงค่ะยิ่งโตยิ่งเปิดด่างแถมป้ายแถมป้ายเขียวตัวนี้ป้ายเขียวขอโทษค่ะ ป้ายเขียวนะชาตินกรป้ายเขียวค่ะตัวนี้ขอในราคาที่60 บาท นะคะชาตินกรป้ายเขียวค่ะฟอร์มนี้ขอในราคาที่70ค่ะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบ